สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม ลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะเป็น บล็อกเหมือนตู้ sub นะครับ ก็นี่ครับจะมีพวก อย่างนี้ครับส่วนมากมีหลายยี่ห้อครับที่ทำแบบนี้ครับ สีสันสดใสนะครับ ก็มาดูกันครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์ของเขา9โวลต์นะครับ พอดี ของผมมันก็มีแหละครับ แต่ผม ไม่ได้ลุกไปเอาที่เป็นแจ็คเข้ามาผมเอาแบบเป็นอะแดปเตอร์เป็นสายตัดต่อครับ ผมมาบัดกรีด้านในแล้วครับ อาการของมันจากการเสียบครับก็คือ ผมบัดกรีนี่ครับ บัดกรีที่ขั้วแหละครับขั้วแจ็คตัวนี้แหละบวกลบให้รู้จักแค่บวกลบแค่นั้นอ่ะเส้นกลาง คือบวกเส้นริมคือลบนะครับ ก็เมื่อบัดกรีแล้ว ไฟมันสะอึกนะครับ นี่ครับจะกระพริบ ไฟสะอึกนะครับ แล้วเรามาวัดดูครับ เมื่อมาวัดไฟเนี่ย ไฟมันตกนะครับ อะแดปเตอร์ของผมเนี่ยเป็น 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ถ้าไว้นาน นี่ครับ ก็อาจจะเสียได้นะครับอะแดปเตอร์อาจจะมีปัญหาย้อนไปอะแดปเตอร์ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ผมถอดอะแดปเตอร์แล้วอะแดปเตอร์ปกติของผมใช้ได้นะครับ ผมใช้ 12 โวลต์เข้าได้ครับตัวนี้ 9 โวลต์ 12 โวลต์ เมื่อถอดไฟออกแล้วก็มาวัด ตรงขั้วเลยครับ ตรงขั้วไฟที่เสียบเข้านะครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ ข้างหนึ่งสลับมิเตอร์ครับ ขึ้นเหมือนกันครับ แสดงว่าต้องมีตัวช็อตมันเลยโหลดครับ ไฟเลยมันสะอึกโหลดต่ำมากครับ แล้วก็สะอึก ถ้าแช่ไว้นานๆอะแดปเตอร์อาจพังได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องหาจุดเสียนะครับ จุดอันดับแรกครับที่เรามองนะครับ ด้วยตานะครับ ก็จะมีไดโอดครับ ไดโอดอาจบางครั้ง ไม่ได้ถามลูกค้านะครับ อาจจะอยากลองไฟอื่นไปเสียบเข้าผิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะมีไดโอดช็อต แล้วก็หรืออาจจะเป็นพวก C หรืออาจจะเป็น regulate ช็อต นะครับ ตอนนี้วัดทางไฟเข้ามันมีปัญหานะครับ regulate ช็อตแล้วก็ อาจจะเป็นพวก C พวกนี้ครับช็อต มันก็ไม่แน่ครับต้องไล่วัดดูครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เช็คก่อนนะครับ ตัวนี้ชอบยืดค่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องวัดอีกทีหนึ่งแต่ว่าเวลายืดค่าไฟมันจะไม่โหลดครับ อันนั้นตอนนี้คือไฟมันโหลดคือมันมีตัวช็อตก็วัดตรงแจ็คตรงกลางนี่กับลงกาวแล้วมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันต่อครับว่าอะไรเสีย ขออนุญาตหยุดคลิปครับ ก็เดี๋ยวต้องไล่ถอดดูครับ แต่ตัวนี้ผมเคยทำอยู่เครื่องหนึ่งครับ เครื่องเดียวนะครับ บอร์ดแบบเดียวกันเจอ regulate เสียนะครับสามขาตัวใหญ่เลยครับ U8 นี่ครับ ใกล้เส้นสีแดงครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ ลองวัดพวก C พวกอะไรลองข้างดูก่อน ถ้าไม่นั้นก็อาจจะลอยขาครับ ขา ออกแล้ววัดดูว่าช็อตไหม ขาก็คือ เนี่ยขาไฟเข้าจะอยู่ขาแรกนะครับ ไฟออกจะอยู่ขานี้อันนี้กาว โอเคครับผม เดี๋ยวลองดูสักครู่ครับ ก็นี่ครับ หลังจากลอย regulate แล้วก็ไม่ช็อตครับ ตัวนี้ผมก็เคยเจออีกตัวหนึ่งครับ ผมก็ลืมไป ขยายช็อตนะครับ ขยายที่เป็น zinc อลูมิเนียมเห็นไหมครับ ตัวนี้แต่ผมจะแปลงไอ้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งสายที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังหาตัวช็อตยังไม่เจอเดี๋ยวไล่อีกทีหนึ่งครับ regulate สามขาลอยขาเข้าออกครับ ขาแรก C ตัวใหญ่ก็ลอยแล้วครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวต่อดูคลิปต่อครับว่า จะเจอตัวไหนช็อต ถ้าไม่ C ก็อาจจะเป็นที่ขยายแล้วครับ กับไดโอด โอเคครับ ครับก็สรุปว่าเป็น IC ขยายช็อตนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ลอย IC ขยายออกนะครับ แต่ผมตัดลายเอานะครับ เพื่อความสะดวก ถือไว้แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ผมตัดลายไฟเลี้ยงออกนะครับ ตรงนี้ครับที่เป็น C ตัวใหญ่ด้านบนนะครับ แล้วว่ามาวัดตรงนี้ช็อตเต็มๆนะครับ ขยายช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟ บัตรกีเลขขาแรกเข้า แล้วก็เสียบไฟดูถ้าตัวเลขติดก็โอเคครับ ทำการเปลี่ยนขยายแต่คลิปนี้ผมจะไม่ลงนะครับ การแปลงภาคขยายลงนะครับ ถ้าเบอร์มันไม่ไหม้ไม่แต่ก็ซื้อเบอร์เดิมมาลงได้ครับ แต่ผมว่า แปลงเอามันจะไวกว่าครับ โอเคครับผมเสียงดีกว่าด้วยครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าเปิดติดหรือเปล่าโอเคครับหยุดคลิปก่อนครับ นี่ครับ ก็โดยการตัดลาย ไฟตรงนี้ถ้าจะลอย AC ออกมันจะยากสำหรับท่านผู้ชม ผมอะลอยไม่ยากครับ แต่ว่าใช้ตัวเปล่าแป๊บเดียว ตัดลายตรงนี้ออกซึ่งเป็นไฟเลี้ยงตัวนี้ครับ โอเคครับผม C ตรงนี้ผมก็เอาออกนะครับ C ตัวใหญ่ นี่ครับ C ตัวใหญ่นี่ครับ ก็ไม่ช็อตนะครับ แต่ C ตัวนี้ไม่ได้วัดครับ ว่าจะช็อตหรือเปล่า C ตัวแดงๆนี่ครับ น้ำตาลเนี่ย ก็ส่วนก็ไม่น่าจะช็อตส่วนมากเป็นขยายอยู่แล้วครับ รุ่นนี้แต่ โอเคครับ ก็คงจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาแปลงภาคขยายลงใหม่ครับ เพราะซื้อไว้เยอะครับ ก็สำหรับไอ้ตัวนี้ก็แน่ๆแค่คร่าวๆว่า ไฟโหลดนะครับ เปิดไม่ติด ถ้าเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปก็มาวัดตรงนี้ครับ วัดตรงขั้ว เดี๋ยวจะชี้ให้เห็นดีกว่าขั้วแจ็คครับ สองตัวนี้จะเป็นกาว สองตัวจะเป็นกาว ตัวนี้จะเป็นบวก ก็วัดดูถ้าขึ้น R คูณหนึ่งก็ไล่อย่างที่ผมทำครับ แต่ผมเคยเจอ C ช็อตแต่ตอนนี้ ภาคขยายเคยเจอช็อตแต่ว่ามันไหม้ให้เห็นตรงนี้มันไม่ไหม้นะครับ ใต้ตรงขาไม่มีรอยไหม้ ก็มันช็อตในตัวมันเอง ก็จัดการถอดเปลี่ยน แต่การจะเช็คคร่าวๆก็ต้องตัดลายปิ้นนี่ครับง่ายสุด โอเคครับผม คงจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ครับ เมื่อกี้ก็ว่าจะไม่ลงแล้วครับ จะให้ไปย้อนดูคลิปเอาก็เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องครับ ก็ IC ผมก็ถอดมาครับนี่ครับ IC ก็ตัวแบบนี้ครับ นี่ด้านหลังนะครับ ถอดยากนะครับจะใช้หัวแรง อันนี้ด้านหน้าครับ เบอร์เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้เนี่ยพอมองเห็นครับ XTP 991 นะครับ ใช่ไหมเอ่ยรู้ว่าเบอร์ด้านล่างครับ ก็ลองดูเองนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ อันนี้ซิงค์ที่ถอดออก นี่ครับ ก็มาดูกันเลยครับ อันดับแรกครับ ผมใช้ตัวแปลงตัวนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ตัวแปลงตัวนี้ครับ เคยลงคลิปไปอยู่ครับ PAM 8610นะครับ นี่ครับ รุ่นมันนะครับX เอ้ยไม่ใช่ ก็ XHM 181นะครับ การแรกครับเริ่มบัตรกีตรงนี้นะครับ สัญญาณนะครับ ตัวนี้จะมีลำโพงอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงแหลมตัวนี้เสียงแหลมครับ ถอดออกมาใส่ก็ได้ครับ ต้องใส่ C 4.7 ไมโคร 50 โวลต์ด้วยครับ 4.7 ใส่ขั้วไหนก็ได้ครับ ใส่เส้นใดเส้นหนึ่งดำแดงก็ได้ครับแล้วแต่ส่วนมากเขาใส่ขั้วบวกครับ เดี๋ยวผมจะมา ตัดมาบัตรกีเข้า ตัวนี้ก็จะเป็นสเตอร์อยู่แล้วครับ ก็อาจจะมาบัตรกีเข้าข้างเดียวก็ได้ครับ เข้าข้างตัว sub ก็ได้ตัว sub เนี่ยตัวเบสตัวใหญ่เนี่ย นี่คือเสียงแหลมก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวตัดออกครับ ส่วนตัวเบสผมตัดออกมาครับ ก็จะปล่อยหางไว้เงี้ย ก็มาบัตรกีเข้า R L นะครับ L บวก L ลบครับตามสีครับ บวกสีแดง อันนี้สัญญาณนะครับ L in นะครับ ตัวกลางคือกาวฝั่งนี้ก็ R นะครับ R in R R in ตรงนี้ก็ลำโพงจะเอาเสียงแหลมมาต่อตรงนี้นะครับ แต่ต้องสัญญาณพ่วงเข้ากันครับ คือโยงสีแดงมาเข้ากับ โยง R L มาเข้ากับ R ครับ ตัวกาวก็ปล่อยไว้สีขาวปล่อยไว้เหมือนเดิมครับ หรือจะมาพ่วงเข้าตรงนี้เลยก็ได้ครับเสียงแหลม แต่ต่อผ่าน C นะครับ C 4.7 ไมโคร 50 โวลต์ครับ เพื่อกรองเสียงให้เป็นเสียงแหลมนะครับ C เสียงแหลมหน่อยครับ ก็สัญญาณนะครับ สัญญาณก็คือขานี้นะครับ IC ตัวนี้ IC ตัวนี้ขาแรก เมื่อกี้ผมก็มันไม่มีสัญลักษณ์บอกดูว่าเรามองไม่เห็นไง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็มองไม่เห็นนะครับ สัญลักษณ์เอาเป็นว่าต่อตามผมดีกว่าครับ ไฟมันอยู่ขานี้ครับ ไฟมันอยู่ขาสี่ที่ผมตัดครับ 1 2 3 4ขาสี่ ขาสี่กับขาห้าเป็นไฟ เราก็มาแปะฝั่งนี้ครับ1 2 3 4 5 5ตรงนี้ครับ5นี้เป็นสัญญาณครับ สัญญาณก็คือโยงมาเข้า L เดี๋ยวผมมองหัวให้ดีกว่าครับหัวท้ายมันไม่มีสัญลักษณ์บอก เมื่อกี้ผมถอดผมก็ลืมดูครับ ปกติมันก็จะมีสัญลักษณ์ ตัวนี้3จุดมันหายไป นี่ครับเป็นช่างก็คิดว่าจะเปลี่ยนตัวใหม่ผมก็เลยไม่ได้ ดูไว้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ มองเอาอย่างนี้นะครับ ขาสี่ฝั่งนี้นะครับ ขาแรกของฝั่งนี้จะเป็นกาว แล้วก็3 4กับ5จะเป็นไฟก็คือตัวนี้4กับ5แล้วเรามาเริ่มฝั่งนี้กัน ก็นับฝั่งนี้ก็ได้1 2 3 4ถ้านับฝั่งนี้ก็ขาที่5ก็เนี่ยสัญญาณส่วนสีขาวนี่เป็นกาวครับบัญชีกาวด้วยตัว ตะกั่วนาๆเนี่ย เมื่อบัตรจีเข้าแล้วลำโพงก็บัตรจีแล้วต่อไปก็12โวลต์12โวลต์ก็ปิดเปิดสวิตช์มา มันก็เข้า C ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับบวกลบเห็นไหมครับ C ตัวใหญ่นี่ครับเนี่ย บวกสีแดงลบสีขาวนะครับขีดลบแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ตัดผมก็เหลือแค่ตัดเสียงแหลมตรงเนี้ยมาใส่กับ C.7 จะมาคร่อมเป็นข้างเดียวก็ได้ใช้ข้างเดียวก็ได้ใช้สองก็ได้แล้วแต่ครับ ผมว่าถ้าฝั่งนี้มันจะแรงไปผมว่าเอามาเข้าพ่วงข้างเดียวกันดีกว่าเข้าคู่ เอาลำโพงตัวเนี้ย ตัด แล้วก็มาเข้าจุดนี้เลย แต่ว่าต้องผ่าน C 4.7 ไมโครโอเคนะครับพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวเปิดลองนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยหา C เนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้
AUX mode.
แค่นี้ครับโอเคครับผม นี่นะครับผมก็เสียงแหลมตัวนี้มันไม่มีซีคอมนะครับไม่มีซีคอมที่ตัวเสียงแหลมนะครับเราต้องมาบัดกรีออกต่างหากครับคือ 4.7 ไมโคร 50 โวลต์นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ 4.7 นะครับ 50 โวลต์ก็ใส่ขั้วไหนก็ได้ครับแต่เข้าข้างสีแดงครับส่วนมากก็เน้นเป็นหลักก็โยงสายเสียงแหลมมาตัดที่ผมตัดออกครับเสียงแหลมเนี่ยอันนี้เบสนี่แหลม มาเข้ารวมกันข้างบางคนก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ครับแต่อย่าลืมพ่วงสัญญาณเข้าหากันด้วย โอเคครับผม ก็ อันนี้ก็จบแล้วนะครับใช้ได้ก็หาที่จัดวางดีๆครับ ส่วนตัวนี้ถ้าระบายความร้อนวางได้ครับก็วางแต่วางไม่ได้มันก็จะติดนะครับมันก็จะช็อตนะครับระวังนะครับ วางแนวนี้ก็วางไม่ได้ครับ หนาไปผมไม่ใส่ครับ ก็ถ้ามีแผ่นซิลิโคนก็ใส่เอาแล้วกันครับ นี่ครับเปิดแล้วครับ เสียงแหลมก็ใช้ได้
AUX mode.
โอเคครับผม ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็ประกอบวางเรียบร้อยครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม